คณะกรรมาธิการการพลังงานเยี่ยมชมโรงงานกลุ่มบริษัทโชคนำชัย และสกุลซีอินโนเวชั่นชมการผลิตรถรางเรือไฟฟ้าที่เดียวในไทยคณะกรรมาธิการการพลังงานสภาผู้แทนราษฎรนำโดยนายกิตติกร โล่สุนทร ประธานคณะกรรมาธิการและนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการพลังงานและประธานคณะอนุกรรมาธิการยานยนต์ไฟฟ้าเยี่ยมชมการดำเนินงานและการผลิตพาหนะไฟฟ้าฝีมือคนไทยของกลุ่มบริษัทโชคนำชัย และบริษัทสกุลซีอินโนเวชั่นจำกัดโดยมีนายนำชัยสกุลโชคนำชัยประธานกลุ่มบริษัทให้การต้อนรับซึ่งบริษัทโชคนำชัยและบริษัทสกุลซีอินโนเวชั่นจำกัดเป็นโรงงานผลิตมาตรฐานสากลรายเดียวของไทย ที่มีความสามารถพิเศษที่ยังไม่มีที่ไหนทำได้คือความสามารถในการประกอบรถโดยสารทุกขนาด เรือขนาดใหญ่รวมถึงรถไฟได้ในโรงประกอบเดียว โดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเทียบเท่าค่ายรถยนต์ชั้นนำ เช่นเทคโนโลยีการออกแบบแม่พิมพ์เชิงวิศวกรรม เทคโนโลยีการผลิตเชิงวิศวกรรมชั้นสูง การออกแบบและผลิตแม่พิมพ์รถยนต์ชั้นสูง การใช้วัสดุสมัยใหม่เทคโนโลยีการผลิตและการประกอบซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นการพัฒนาเองภายในบริษัททั้งหมดโดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีหรือผู้ชำนาญการจากต่างประเทศ ในส่วนของกำลังการผลิตรถโดยสารมีกำลังการผลิตรถโดยสารได้ถึงวันละ
เราเองเคยไปดูของทางอีกบริษัทหนึ่งก็ของที่
24 คันหรือกว่า 7,000 คันต่อปีนอกจากนี้บริษัทยังเตรียมพื้นที่สำหรับวางรางรถไฟ
เขาก็ทำประตูทางเหมือนกัน แต่ว่า ทาง ตอนนี้ แล้วก็อยากให้
และไกด์เวย์สำหรับทดสอบรถไฟระบบรางและรถไฟล้อยางอีกด้วย
อีกหลายๆคนเนี่ยมา ทำงานกับท่านประธาน นำชัยสกุลโชคนำชัยนะครับถ้าในนั้นก็แบ่งปันความรู้ให้กับ
นายกิตติกรโล่สุนทรประธานคณะกรรมาธิการการพลังงานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าจากที่ได้รับข้อมูลว่ามีบริษัทในไทยที่สามารถผลิตรถรางเรือไฟฟ้าได้ในที่เดียววันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชม
คนใหม่ด้วย นะครับ ผมเองก็คง คำถามก็ อึ้งนะครับถามไม่ออกเพราะว่ารู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันดู มาจากคนไทยมากขึ้น โดยเฉพาะท่านประธาน วีรพลนะครับ
ซึ่งจากการมาเยี่ยมชมได้พบการใช้เทคโนโลยีผลิตภัณฑ์นวัตกรรมต่างๆที่เป็นของ
ประธาน จากจบป .4 แล้วมีประสบการณ์ แล้ว
แล้วก็ส่งชิ้นส่วน
คนไทยรู้สึกยินดีที่ได้เห็นผู้ประกอบการไทยมีการพัฒนาและยกระดับความสามารถให้กับการผลิตยานพาหนะไฟฟ้าด้วยฝีมือคนไทย
ให้กับ โรงประกอบ ซึ่ง ในวงการผลิตชิ้นส่วนเนี่ย มืออาชีพมันน้อยมาก มูลค่าที่เราได้ ส่วนใหญ่เรียกว่าหมดก็เป็นเราค่าแรงเครื่องปั๊มขนาด
เพื่อให้เกิดมาตรฐานและความปลอดภัยมาเป็นตัวนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทั้งทางบกและทางน้ำโดยเฉพาะรถโดยสารเรือโดยสารนายวีรพลายเตชะผาสุขสันติประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสกุลซีอินโนเวชั่นจำกัด
2,700 ตันเป็นระบบ mechanic เครื่องขนาดใหญ่ นะมีเครื่อง 1,000 ตัน นะครับมีเครื่อง 2,000
ได้พาชมสายการผลิตที่กำลังผลิตเรือไฟฟ้าวิ่งทะเลโดยมีกำหนดส่งมอบให้ลูกค้าภายในสิ้นปี รวมถึงความพร้อมของสายการผลิตรถโดยสารที่ใช้หุ่นยนต์ประกอบและพ่นสีกว่า 30 ตัว ที่เตรียมเริ่มผลิตและส่งมอบรถให้กับลูกค้าในช่วงสิ้นปีนี้เช่นกัน นอกจากนี้ยังมีรถเมล์ขสมก.ที่ดัดแปลงเป็นรถไฟฟ้าภายใต้โครงการพัฒนารถโดยสารประจำทางในประเทศไทย รถเมล์ไฟฟ้า 12 เมตร ซึ่งร่วมมือกับขสมก.กฟน.และสวทช.โดยเพิ่มเติมการเปลี่ยนตัวถังให้เป็นอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาทั้งหมดเพื่อให้ขสมก.ได้รถไฟฟ้าที่ใช้วัสดุสมัยใหม่เต็มรูปแบบ ซึ่งในส่วนรถเมล์ไฟฟ้าของขสมก.หากมีโอกาสได้ผลิตทางบริษัทได้เตรียม supply chain ไทยกว่า 200 บริษัทเพื่อรองรับการผลิตแบบ Mass Production ซึ่งจะร่วมผลิตตัวถังและใช้อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆภายในประเทศทั้งหมด
ผมเริ่มคุยกับ partner ในเมืองไทยใน 2-3เจ้า ที่บอกว่ามีแผนนโยบายที่จะเอาในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยเข้ามาประกอบเองหรือพัฒนาในเรื่องของแบตเตอรี่เอง
โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าตัวถังหรือแยกชิ้นส่วนจากต่างประเทศ แล้วนำเข้ามาประกอบร่วมในไทยสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ สกุลซี สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งจองได้ที่เบอร์ 063-161-5975 061-391-8421 035-514222 หรือติดตามความเคลื่อนไหวของ สกุลซี ได้ทาง FB สกุลซีอินโนเวชั่น IG สกุล_C_Innovation www.sakunc.com